โทษบิ๊กนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกครั้งจากที่เคยกล่าวล่วง ใช้คำด่าทอรุนแรงด้วยความมีอคติ นำเหตุผล เพจอีเซียมอยากขอโทษจากใจ และน้อมรับผิดทุกอย่างที่เคยกล่าวล่วงด่าสาปต่างๆเพจอีเซียมขออภัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จากหัวใจและอยากขอโทษ FC ผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่เคยทำร้ายจิตใจทุกคนเพจน้อมรับผิดทุกอย่าง ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอบคุณด้วยเหมือนกันที่ อย่างน้อยก็ เห็นอะไรในตัวผมอยู่
บ้านเลขที่ที่ตั้งเขียนมาให้ผม
คือ ถามว่าผมให้อภัยไหม ไม่มีอะไรต้องให้อภัยเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วแต่แรก ก็แค่เป็นไปตามนั้นแหละเราเป็นคนสาธารณะมันมีอยู่แล้ว ถามว่าเพื่อนตอนนี้ เพจอีเซียมตัวนี้ตัวจริงกำลังเม้นอยู่เนาะ เพื่อนขออภัยขอโอกาสไม่ต้องขออย่างเพราะว่า บ่ได้รู้สึกโกรธอิงอยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมากกับบ่ได้มันกับคนด่าหลายอยู่แล้วแม่ คันโกรธเราคงโกรธประเทศอะไรพี่น้องคอยก็ได้ ก็ขอบคุณอีเซียมด้วยนะยังไงก็ฝากสนับสนุนงานของค่ายโตเกียวมิวสิกหน่อยเด้อ ฮักกันแพงกันไปดีกว่าสร้างกันเนาะ รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันนะพี่ แต่มันก็ดีแหละ แต่ว่า เพจต่างๆที่แบบว่าเข้ามาโจมตีเราสมัยก่อนอ่ะมันก็ทำให้ผม ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยผมก็ได้ โตขึ้นพูดจา ระมัดระวังมากขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ถือว่าตอนนี้เราเป็นมิตรกันแล้วเด้อ ถือว่าตอนนี้เขาเป็นมิตรกันแล้ว มิจฉาชีพก็มิจฉาชีพเจอกันแล้วห้อง แต่ว่า ใดๆก็ไม่สนับผมก็ไม่สนับสนุน การทะเลาะเบาะแว้งเหมือนเดิมนะพี่ หมายถึงว่ายังไงแล้วในวันนี้ พี่ เพจอีเซียมโอเคอาจจะแบบมา support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วแหละคนเนี้ย แต่ผมก็อยากให้อีเซียมแบบว่า ใจเย็นหน่อยนะ แบบว่า ค่อยพูดค่อยจากันก็เห็นอยู่ ว่า นั่นแหละ แต่ว่าก็อยากให้แบบว่าค่อยว่าค่อยจากันเด้อ ก็ไม่ได้ดีใจหรอกว่า อย่างนั้นอย่างนี้เนาะเห็นอยู่